ดวงคนเกิดพุธกลางคืน มูอย่างไรให้รวยปลดหนี้ สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับนี่การดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดพุธกลางคืนในเดือนมกราคมครับสำหรับการดูดวงการเงินนะในครั้งนี้เราจะดูในเรื่องของอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับว่าการเงินของตัวเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเราจะปลดหนี้ได้ไหมในช่วงนี้แล้วจะมูอย่างไรให้หมดหนี้หมดสินการเงินเราเนี่ยปังขึ้นดีขึ้นทำอย่างไรปิดท้ายด้วยในเรื่องของการดูเรื่องของโชคลาภนะมีโชคลาภไหมมูอย่างไรให้เกิดโชคเกิดลาภเพิ่มขึ้นเอาละครับเรามาดูดีกว่าว่าการเงินนะคนเกิดพุธกลางคืนเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับดูซิว่าอดีตเป็นอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการบริหารเรื่องของการเงินนะมันก็มีเรื่องที่ต้องสุ่มเสี่ยงนะทำให้มันเรียบร้อยแบบว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ แบบ หายใจเข้าหายใจออกนี่ไม่ค่อยทั่วท้องเท่าไหร่นะมันก็มีการจัดการมีการกลัวบ้างนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันเริ่มจะตั้งหลักได้บ้างนะแต่ว่ามันก็ยังคงมีแบบความกลัวๆบ้างนะในเรื่องของการเงินในเรื่องของการจัดการจัดสรรเนี่ยให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีบางเรื่องมันก็จัดการไปได้นะบางเรื่องมันก็ยังต้องใช้เวลาให้มันค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆดีขึ้นมากกว่านะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการแล้วก็มีความเข้มแข็งเพิ่มขึ้นในเรื่องของการเงินมันเริ่มผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะจากการที่เราเนี่ยทำให้ในปัจจุบันให้มันเรียบร้อยทำให้มันไม่เกิดในเรื่องของรอยรั่วในการเงินให้มันเพิ่มขึ้นนะในเรื่องต่างๆมันก็จะไม่เกิดปัญหาที่มันเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าเราจะจัดการเตรียมตัวอย่างไรนะสิ่งที่เกิดเป็นอย่างไรในเรื่องของการเงินนะครับไพ่ขึ้นว่ามีคนมาช่วยเหลือนะมีคนมาช่วยเหลือเรื่องของการเงินให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะมีคนให้คำปรึกษานะให้เราเห็นว่าเราควรแก้ไขปัญหาอย่างไร สติปัญญานะการให้ความรู้นะการให้ทักษะในเรื่องของการบริหารการเงินเพิ่มขึ้นทำให้เราจัดการบริหารจัดการเรื่องของการเงินให้มัน ผ่านพ้นไปทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราต้องดูเรื่องรายจ่ายต่างๆและสิ่งที่มันยังคงซ่อนอยู่หมายถึงว่าในเรื่องการเงินบางอย่างที่เราไม่ได้ไปแตะไม่ได้ไปยุ่งเนี่ยบางทีมันเป็นรายจ่ายที่มัน เป็นสิ่งที่มันสิ้นเปลืองออกไปอันเนี้ยก็ต้องมาไล่เรียงไล่ดูให้ดีมันจะได้ไม่เจอรายจ่ายที่มันสิ้นเปลืองไปโดยใช่เหตุนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจ่ายเงินตามอารมณ์นะจ่ายเงินตามใจตัวเองจนเกินไปบางทีมันก็อาจจะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เราเนี่ย ใช้จ่ายออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือตามใจของตัวเราเองช้อปปิ้งออนไลน์การซื้อนู่นซื้อนี่นะรู้ตัวอีกทีก็อ้าวหมดไปหลายตังค์แล้วหมดไปหลายเงินหลายบาทแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังให้ดีเนี่ยเรื่องรายจ่ายที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะแล้วก็เป็นสิ่งที่มันมาจากการเผลอเรอของตัวเราด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่า เราจะทำอย่างไรนะสำหรับคนเป็นหนี้เนี่ยจะทำอย่างไรให้ปลดหนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการหาเงินหาทองเพิ่มขึ้นนะเนี่ยไพ่ขึ้นว่าเป็นฟรีแลนซ์นะหมายถึงว่าการได้รับในเรื่องของโอกาสหรือหาโอกาสเข้าหาตัวเองมันจะทำให้เราเนี่ย มันเป็นในเรื่องของ ความคุ้นชินคุ้นเคยของตัวเรานะสร้างความคุ้นเคยในการหางานพิเศษเงินพิเศษเล็กๆน้อยๆก็ไม่ถึงต้องมันหนักต้องมา ทำร้ายร่างกายตัวเองจนเกินไปแต่ก็เป็นช่องทางที่ทำให้เราเนี่ยปลดหนี้ปลดสินได้นะ ยังไงต่อไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเนี่ยมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ได้รับงานพิเศษแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยโล่งโปร่งสบายมากขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมานั่งกังวลใจและมันส่งผลอนาคตที่มันเริ่มคล่องตัวดีขึ้นหรือถ้าใครมีหนี้ไม่มากเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะปิดหนี้ปลดหนี้ได้ด้วยเช่นกันแต่ว่าก็ต้องทำปัจจุบันให้ดีนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อย่างต่อไปไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการที่ระวังนะเป็นการระวังมากกว่าว่าระวังสัญญานะระวังสัญญาที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาหรือการไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่มเติมเพื่อจะมาโปะตรงนั้นโปะตรงนี้หรือเพื่อจะอยากได้ตรงนั้นตรงนี้เนี่ยมันทำให้เป็นเกราะที่ทำให้เรามีหนี้มีสินเพิ่มขึ้นก็ต้องระวังให้ดีเกิดจากการที่เราต้องวางแผนเรื่องของการเงินให้เรียบร้อยนะอะไรที่มันลำบากตัวเองจนเกินไปอะไรที่มันรู้สึก ว่าอยากที่จะได้ตรงนั้นตรงนี้หรือว่ามันคุ้มค่านะมันดีมันเป็นการลงทุนมันเป็นการอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องวางแผนให้เรียบร้อยไม่งั้นเนี่ยจะเกิดหนี้เกิดสินเพิ่มเติมและมันก็ค่อนข้างที่จะถอยตัวลำบากได้ด้วยเช่นกันนะครับ เราดูซิว่าเรื่องของหนี้สินนะมันบังเกิดขึ้นจากการที่เราก็ต้องค่อยๆจัดการแต่ว่าเรามาดูซิว่าเราจะ มูอย่างไรนะให้ ปลดหนี้ปลดสินนะมีความรวยเพิ่มขึ้นนะครับ ปั๊บ ไพ่ขึ้นว่าความพยายามเป็นผลนะเกิดจากการกระทำของตัวเรานะบางทีมันก็มาในเรื่องของ เจ้ากรรมนายเวรที่มาฉุดในเรื่องของความพยายามของตัวเราบางอย่างเราก็ต้องอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาของตัวเราด้วยนะบางทีเงินมามันก็หมดไปนะหมดไปกับนู่นสิ่งนู้นสิ่งนี้นะหากเรา โอเคเราทำทุกทีทางแล้วมาลองดูเรื่องของการมูบ้างนะอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็จะช่วยได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระแม่กาลีนะก็อาจจะไปขอพรนะไปอธิษฐานจิตกับพระแม่กาลีพระแม่อุมาหรือที่วัดแขกก็ได้ก็จะช่วยรับพลังงานปลดหนี้ปลดสินแล้วก็ได้รับพรที่ดีและเกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันนะครับไพ่ขึ้นว่าเมื่อได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันทำให้สิ่งที่มัน มองเห็นผิดที่ผิดทางเนี่ยหมายถึงว่าสติปัญญามันถูกปกปิดนะด้วยอะไรก็ไม่รู้เจ้ากรรมก็ดีเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นก็ดีมันจะเปิดมากขึ้นนะไพ่ขึ้นเป็นเศรษฐีแปลว่ามันปลดทรัพย์ปลดหนี้ปลดสินของตัวเราและมีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นเมื่อเราไปมูนะเราไปเสริมสร้างบุญเสริมสร้างบารมีตัวเองเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ดูซิว่าและไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการสร้างบุญนะแล้วก็การอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็อุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วเพื่อจะส่งเสริมให้ตัวเราเนี่ยมีพลังงานที่ดีแล้วก็ทำอะไรมันจะได้ไม่มีการตกต่ำไม่มีอะไรที่มันตกดวงตกมันก็ขึ้นได้นะมันด้วยบุญบารมีที่เราสร้างในปัจจุบันนี่แหละก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยเช่นกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินนะของคนเกิดพุธกลางคืนเนี่ยอยู่ที่ 70% นะคือโอกาสเรื่องของการเงินเนี่ยมันก็ยังพอที่จะผ่านไปได้แต่มันก็ต้องระวังอยู่ดีแหละนะถึงแม้ว่ามันจะดีอย่างไรก็ตามเพราะว่ามันยังมีการที่ต้องระวังใจระวังการกระทำระวังเรื่องของการเงินของตัวเราอยู่นะก็ยังชะล่าใจไม่ได้นะครับเรามาดูซิในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะโชคลาภจะเป็นอย่างไรดูซิเรื่องของโชคลาภมีไหมเป็นอย่างไร เรื่องของโชคลาภไพ่ขึ้นเป็นพญานาคนะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานที่ดีเลยแหละ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งที่มันติดขัดทางจิตใจมันทำให้มันเชื่อมโยงพลังงานเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เพราะในเรื่องของโชคลาภมันมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากับองค์พญานาคที่ปกปักรักษาตัวเราถ้าเราเป็นสายยานพญานาคเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับพลังงานตรงนี้แบบเต็มๆเลยแต่ถ้าหากมีความทุกข์เกินไปไม่ได้ไป ถือศีลนะไม่ได้ไปสร้างบุญสร้างบารมีหรือไม่ได้มีจิตมีใจที่มันคิดมากเกินไปฟุ้งซ่านคิดนู่นคิดนี่เกินไปเนี่ยมันก็พลังงานมันไม่เชื่อมโยงกันเรื่องโชคลาภมันถูกตัดรอนหายไปได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะเราดูซิว่าจะมูอย่างไรนะให้มีโชคลาภเพิ่มขึ้นนะรวยเพิ่มขึ้นนะอ่ะองค์พญานาคขึ้นมาเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เนี่ยท่านอยู่เป็นพลังงานเบื้องหลังของตัวเรานะก็เป็นพลังงานที่อยู่ล้อมรอบตัวเราไพ่ขึ้นเป็นพลังงานลมหมายถึงว่าท่านนะเป็นเหมือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาแล้วก็ขจัดสิ่งที่ไม่ดีในตัวเราได้ด้วยนะแล้วก็ให้เราเนี่ย อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาด้วยเพื่อจะเปิดทางให้กับท่านเปิดทางให้กับบุญในตัวของเราเองนะครับไพ่ขึ้นเป็นองค์พญานาคขึ้นมาแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังตัวเราแล้วก็เมื่อเราสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อจะลบล้างสิ่งที่มันไม่ดีลบล้างสิ่งที่มันเป็น ลบๆในจิตใจของตัวเรานะแล้วก็ทำบุญเพื่อจะให้สิ่งนี้มันสิ่งไม่ดีเนี่ยออกไปแล้วก็ได้รับสิ่งดีกลับมาหาตัวเราและเกิดโชคเกิดลาภเพิ่มขึ้นนะครับไพ่ขึ้นว่าเมื่อเราทำสิ่งนี้มันทำให้เรามีความคิดที่ดีแล้วก็ หลุดพ้นในสิ่งที่มันเป็นหนี้เป็นสินหลุดพ้นในสิ่งที่มันรู้สึกไม่ดีและเกิดโชคเกิดลาภเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับอ่ะมาดูซิว่าเราไพ่เตือนอะไรบ้างนะในเรื่องของโชคลาภ ไพ่ขึ้นว่าเทพเทวาท่านก็ช่วยเหลือนั่นแหละเพราะท่านเห็นความลำบากของตัวเราเห็นการที่เราพยายามโดยตลอดแต่เราก็ต้องคงเอาไว้ซึ่งคุณงามความดีในตัวเองเพื่อจะเสริมดวงนะเสริมตัวเราให้มีความมงคลเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโชคลาภของตัวเรานั้นในช่วงนี้อยู่ที่ 70% นะเรื่องโชคลาภมีแต่ต้องระวังเรื่องของใจนะระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเพื่อจะให้มีพลังงานที่เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเกิดความสมหวังเรื่องของโชคลาภที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยให้เราปรับจิตปรับใจให้พร้อมแล้วก็เทพเทวาหรือองค์พญานาคก็จะอำนวยอวยชัยนะให้เรามีโชคลาภเพิ่มขึ้นนั่นเองเป็นกำลังใจให้นะครับ เลขมงคลหรือ Lucky Number ของคนเกิดพุธกลางคืนดูซิว่าจะเป็นเลขอะไรปั๊บไพ่ขึ้นเป็นเลข 7 เลข 5 นะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นเลข 6 เลข 8 เลข 7 เลข 5 เลข 6 เลข 8 นะถือว่าเป็นเลข Lucky Number เลขมงคลไพ่ขึ้นเป็นพลังงานในเรื่องของการช่วยในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ให้เกิดงานให้เกิดความสำเร็จการตัดสินใจได้มีความกล้ามากขึ้นการตัดสินใจต่างๆดีมากยิ่งขึ้นให้เราทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้เกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมดังนั้นเมื่อเราเลขเหล่านี้ไปไว้ในวอลเปเปอร์โทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าสตางค์ติดตัวเอาไว้เป็นพลังงานส่งเสริมตัวเราดีมากยิ่งขึ้นเป็นพลังใจให้ครับ